สวัสดีครับ พบกับช่อง Dadai รีวิว คลิปนี้นะครับเรามี Iron Man Mark หก นะครับ เป็นงานของ ZD TOY หรือจงต่งทอย เป็นงานของจีนนะครับ แต่ว่าได้ลิขสิทธิ์โดยตรงมาจากทาง Disney เลยนะครับ เรามาดูกันที่กล่องนี้กันก่อนนะครับ กล่องนี้จะเริ่มต้นจากตัว Iron Man Mark หก แบบนี้นะครับ มีโลโก้ของ Avengers แล้วก็ Mark หก แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีการแกะเป็นฉลุเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะมีอย่างนี้ครับ เป็น Iron Man แบบนี้กำลังเหาะกำลังบินเลย แล้วก็มีโลโก้ของจงต่งทอยแบบนี้นะครับ มีโลโก้ที่ได้ลิขสิทธิ์จาก Disney มาด้วยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ ฝั่งนี้สวยดีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นรูป Iron Man กำลังปล่อยพลังนั่นเอง ด้านหลังจะเป็น figure ที่เราจะแกะออกมาเราจะเห็นความงามของเขานะครับ ในแบบนี้ทั้งยืนเตะท่า Superhero Standing นี่เท่มาก แล้วก็มีท่าที่กำลังแบบทะยานขึ้นฟ้า แล้วก็มีท่าแบบกำลังจะปล่อยพลังแบบนี้ด้วยนะครับ เริ่มจากการแกะกล่องออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะมีรูปของ Iron Man ด้านในที่สวยมากเลยนะครับ ซึ่งข้างในนะครับมันจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เอาไว้สำหรับยึดนี่ยึดตรงนี้นี่แม่เหล็กยึดกันตรงนี้นะครับทำให้มันมีลักษณะเปิดปิดแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวอันนี้ก็จะเป็นรูปของ Iron Man Mark หก นะครับ ที่แบบมีการถอดเกราะออกมาแล้วแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกับ stand ที่เขาให้มาด้วยนะครับ ว่าต่อยังไงใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีแล้วกันเนาะนะครับ ไว้ตรงนี้ก่อนส่วน fig ด้านในก็จะแบ่งออกเป็นสองถาดแบบนี้นะครับ แกะออกมานะครับก็จะมีถาดข้างในอยู่สองถาดนะครับ ถาดแรกก็จะเป็นตัว figure ของ Iron Man Mark หก แบบนี้นะครับ ส่วนอีกถาดหนึ่งก็จะเป็นฐานของ figure ตัวนี้ที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะมีโลโก้ของ Marvel แล้วก็ Avengers Mark หก อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แถมยังมีมือมาให้ทั้งหมดนะครับ หก ข้างเป็นซ้ายขวาด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนพลังงานที่ยิงออกจากมือและเท้าของเขานั่นเองนะครับ เราไปดูกันที่ตัว figure กันก่อนนะครับ ตัว figure นี่ตัว figure นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกจากถาดดีกว่ามาเลย แกะแบบนี้ อ่าออกมาก็จะมีพลาสติกหุ้มไว้ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวอยู่ข้างในถาดแบบนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ สวยมากเลยบอกเลยว่าแรมทีเดียวเชียวนะครับ นี่เราไปดูกันที่ ตัวกันก่อนดีกว่าลำตัว ลำตัวแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ทำออกมาได้ดีนะครับ เนี่ยสีจะเป็นสีแดงแบบเมทัลลิกเลยนะครับ นี่นะครับ ดูเงาเห็นไหมดูเงาแวบแวบแวบ ทางที่เป็นตรงสีทองอย่างตรงตรงมาสหน้ากากเขาเนี่ย หรือเป็นตรงตรงแขน triceps biceps เขาเนี่ยมีสีเงิน สีแดงตรงนี้นะครับ มันจะเงาไปทั่วตัวเลย เนี่ยนะครับดูดิตรงขาตรงเขนนี่เงาไปหมด ค่อนข้างจะงานดีแล้วก็งานสวยมากทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น Mark ที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากนะครับ ส่วนหัวของ Iron Man ตัวนี้ นี่ดูเลยนะครับ ทำออกมาได้สวยงาม มีการตัดเส้นตรงปากอย่างนี้ด้วยนะ เป็นสีดำๆ ด้านข้างนี่ดูมีสีแดง สวยมากเลยอะแล้วก็ตรงสีทองเนี่ยค่อนข้างจะเมทัลลิกไปพร้อมกันเลยนะ ดูสิ รอบๆขนาดนี้ สวยมากเลยนะครับ ส่วนการก้มเงยเหรอ เดี๋ยวลองดูนะ ก้มได้ประมาณนี้ เงยได้ประมาณนี้ เงยได้ไม่เยอะเนาะ เงยได้ไม่เยอะ เพราะว่าส่วนของคอเขาเนี่ยเหมือนจะเหมือนจะปรับระดับมาให้ได้แค่ประมาณนี้ เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตอนที่ Iron Man จะบิน แล้วจะเชิดหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำไม่ได้ เนี่ยมันได้แค่นี้เองนะครับ ก็แอบเสียดายเหมือนกันเนาะ นี้ส่วนของลำตัวนะครับ ก็จะบอกว่าก็ยังเป็นสีแดงเมทัลลิกที่สวยงามอยู่นะครับ จุดสำคัญของ Iron Man ตัวนี้ก็คือเขาจะมีเตาปฏิกรณ์ที่ให้พลังงานเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ และข้างในก็จะมีเป็นเหมือนกับเอ่อแกนพลังงานของเขาอะเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่สามารถที่จะแกะ เกราะอันนี้ออกมาได้นะ เปิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย นะครับ เพียงแต่มันก็จะมีตรงบริเวณ ใต้อกเขานะ ที่เขาทำมาพิเศษมากเลยนะ บอกเลยว่าอันเนี้ยแจ่มมากนะครับ ดูนะครับ นี่เราสามารถที่จะดึงอย่างนี้ ดูนะ จึ๊กขึ้นมาอย่างนี้นิดนึงเห็นไหมเล็กๆนั่นนี่จึ๊กขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีรูรูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะช่วยได้นิดนึงในใน action บางอย่างนะครับ แต่เขาก็สามารถบิดตัวได้แบบนี้ บิดอย่างนี้ให้ดูอย่างนี้ จึ๊ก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  แบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยกดดึงขึ้นกดลงแบบนี้นะครับ ส่วนของแขนทั้งสองข้างนะครับ เริ่มที่แขนขวาก่อน แขนขวาก็จะมีเกราะด้านขวาที่เป็นด้านบนแบบนี้ ก็สามารถขยับได้ประมาณนี้ ขึ้นลงขึ้นลงเล็กน้อย อาจจะพอแบบ ใช้ในตอนที่ที่เราเตะท่าอะไรเงี้ย หรือบินอะไรเงี้ยได้นะครับ ส่วนแขนอุ้ยเริ่มหลวมแล้วอะ แขนเริ่มหลวมนิดนึงเนาะดูดิ ตุ๊บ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  ตรงนี้แขนก็จะมีเป็นด้านของ triceps biceps อะไรเงี้ยพร้อมสวยงามนะครับ แล้วก็ตรงข้อต่อตรงนี้นะ เขาก็จะทำเป็นแบบสอง step นี่อย่างนี้ดูสิ นี่นะใหม่ทีนะจืดอย่างเงี้ย step แรกนะ step ที่สองนี่งุ้งเข้าไปข้างในอย่างนี้ได้ ถือว่าดีมากเลยทีเดียว แล้วก็ตรงข้อมือ นี่ก็สามารถที่จะหักลงมาอย่างนี้ได้ เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกับ การการใช้ท่าพิเศษอะไรบางอย่างนะครับ เพราะ Iron Man นี่น่าจะใช้ข้อมือเยอะในการแบบปล่อยพลังงานอะไรอย่างเงี้ย น่าจะใช้เยอะนี่อย่างนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเหมือนกัน ไม่แตกต่างเลยนะครับ นี่ อย่างนี้ ต่อไปไปดูช่วงล่างของตัวเขาดีกว่า ช่วงล่างเนี่ยจะบอกว่ามันจะมีข้อด้อยอยู่ตรงที่ ไม่สามารถจะขยับเอวตรงเนี้ย ตรงบริเวณนี้ได้ มันก็เลยทำให้การจัดท่า ต่างๆเนี่ยมันก็ทำได้ยากขึ้นกว่าเดิมเนาะ ส่วนสีก็ยังเหมือนเดิมนะ ดูส่วนขาก็ยังมีนี่มีเป็นสีทอง สีแดง เมทัลลิกเหมือนเดิม เหมือนด้านบนสวยงามนะครับ ขาทั้งสองข้างสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูข้างขวากันก่อน ข้างขวาเนี่ยมีอุ้ยมีตัดลงเส้นแบบนี้ด้วยนะ ดีมากเลย นี่พอลงเส้นให้นี่แบบเหมือนกันพาตัดเส้นอะ สวยงามนะครับ นี่ส่วนของเข่า แล้วก็ส่วนของน่อง แล้วก็เท้านะครับ ข้อต่อของขานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่ง แล้วก็สองแบบนี้ เอาใหม่นะ ลองได้บ้าง หนึ่ง แล้วก็สองแบบนี้ นั่นทำให้อ่ะ ฟิกตัวนี้สามารถที่จะทำท่าต่างๆได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนของข้อเท้านะครับ นี่ สวยมากเลยนะ นี่ โคเทนะครับ นี่สามารถที่จะกระดกขึ้นลงแบบนี้นะครับ กระดกขึ้นลงได้ แต่ จะขยับไปด้านนี้ นี่นะ ด้านนี้ ติด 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 ก็จะได้ประมาณหนึ่งอยู่ แต่ก็ดีอยู่นะ ใช้ได้เลย เป็นเหมือนกันทั้งสองขาเลยนะครับ นี่ นะครับ เหมือนกันเลย เดี๋ยวเราไปติด ไอพ่นกับฐานให้ดูกันดีกว่านะครับ ในส่วนของฐานนะครับ เขาให้มาเนี่ย ฐานจะมีอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่ต้องต่ออยู่หลายส่วนเหมือนกันนะครับ แต่ดูที่ฐานกันก่อน ฐานก็จะเป็นพลาสติก เป็นสี่เหลี่ยม หกด้านแบบนี้ แล้วก็จะมี Marvel Avengers Mark หก แบบนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ เป็นการสกรีนมาแบบนี้สวยงามดีนะครับ แต่ทีนี้วิธีการต่อเนี่ย เราก็จะต้องเอาตัว ข้อต่อแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถงอ งอได้ งอฟึบ ฟึบอย่างนี้นะ อ่า แล้วก็งอด้านนี้ นี้ งอได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ อย่างนี้ แล้วเราก็จะเอาตัวต่อด้านนี้ ติดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปกับฐานตรงนี้ นี่เราก็จะได้ตัวฐานมาแล้ว ทีนี้จะยึดต่อได้มันต้องมีอุปกรณ์อีกสองตัวนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้กับตัวนี้มันจะมีความแตกต่าง อันเนี้ย อันนี้ไว้สำหรับวางตัวฟิกเอาไว้ให้มันสามารถที่จะเหาะบินในอากาศได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเขี้ยว เขี้ยวแบบนี้เอาไว้หนีบตัว Iron Man ตรงกลางนะครับ เพื่อให้มันลอยตัวอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ ฟึบ นี่เสียบแบบนี้เลย แต่ฐานที่ Dadai ได้มาเนี่ยนะ จะบอกว่ามันหลวมมากตรงนี้ ตรงเนี้ย เนี่ยเมื่อกี้หยิบขึ้นมาก็หลุดแล้วอะดูนะ หยิบขึ้นมาเนี่ยเนี่ยอยู่ไม่นานก็หล่นแล้วอะมันก็เลยทำให้เออเป็นข้อด้อยของฐานตัวนี้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ พอเราได้เป็นฐานขึ้นมาปุ๊บ เราก็ต้องตัว Iron Man ไปวางอะเนาะ ทีเนี้ยฐานของ Dadai เมื่อกี้ลองดู มันไม่สามารถวางแล้วอยู่ได้ เป็นเพราะว่าตรงเนี้ยมันหลวมนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้คลิปนี้ไม่สามารถที่จะเอาตัว Iron Man วางอยู่บนฐาน และทำให้เพื่อนๆได้ดูได้นะครับ มีดูส่วนอื่นกันบ้างก็จะมีส่วนที่เป็นมือแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็นมือเขาก็จะให้มือซ้ายมือขวามานะครับ หลากหลายรูปแบบเลย นี่มีทั้งแบบมือคว่ำลงแบบนี้ แล้วก็มีมือแบบ เอ่อ ต้องติดไอพ่นข้างในดูนะ ไอพ่นข้างในอยู่ไหนนะ นี่อย่างนี้ นี่ก็ต้องติดไอพ่นอยู่ข้างในเห็นไหม เห็นร่องข้างในไหม อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมือแบบแบๆอย่างนี้นะ อืม นะครับ มือทั้งหมดที่เขาให้มานะครับ ก็เอาไว้ต่อเพื่อเปลี่ยนมือกับ Iron Man ตัวฟิกเราได้นะครับ ไปอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่เขาให้มาก็จะเป็นนี่เลย Effect Part แบบที่เป็นไอพ่นนะครับ นี่เป็นการไล่ gradient ของสี อย่างนี้นะ ไม่แน่ใจว่ามันมีสีอะไรบ้างนะ อย่างที่บอกคือ Dadai ตาบอดสีนะ ดูให้ที แต่เดาว่ามันน่าจะเป็นแดงส้มๆเหลืองๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองไปต่อดูดีกว่าว่า เมื่อต่อเข้ากับ Iron Man ของเราแล้วจะเป็นยังไงดูนะครับ เนี่ยวิธีการถอดมือนะ ก็จะเริ่มจากการดึงออกไปอย่างนี้เลย และข้างในมันจะเป็นวัสดุแบบนี้ แบบเขาเรียกว่า ball joint นะครับ แล้วเราก็ลองเอามือที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนเข้าไปนะครับ ลองเอามือที่แบบต้องใส่พลังไอพ่นนี้นะ ใส่เข้าไปนะ ด้านบน อย่างนี้ ปึ๊บ อ่า นี่ ก็จะได้เป็นท่านี้เลยนะครับ แล้วก็คว่ำมือลงได้เป็น yo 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 what's up what's up ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้ว นี่อย่างนี้นะครับ แต่แล้วเราก็เอา Effect Part เนี่ย ใส่ครับเข้าไปตรงนี้ นี่ เป็นไงล่ะ สวยไหม yo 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 อีกรอบ ไม่ใช่ นะครับ ส่วนด้านนี้ ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะ ลองดู นี่แบบนี้ แล้วก็ติดเข้าไปเหมือนกันนะครับ งี้ โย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 อีกแล้ว ไม่ใช่ นี่นะครับก็จะได้เป็น Iron Man Mark หก ที่ นี่มีการปล่อยพลังที่มือได้อย่างนี้นะครับเขายังติดที่เท้าได้ด้วยนะ นี่อย่างนี้ ที่เท้ามันจะมีรูอยู่ตรงนี้ไง เห็นไหมเห็นรูนี้ไหม เราก็เอา ไอพ่นเนี่ย เอฟเฟกต์พาเนี่ยไปติดไปเลย จุ๊บ อย่างนี้ก็จะได้เป็นอย่างนี้ นี่เหมือนแบบกำลังลอยอยู่นะครับงาน ZDtoys แบบเนี้ยเขามีออกมาทั้ง Mark สอง Mark สาม Mark สี่ Mark ห้า แล้วก็ Mark หก แล้วเดี๋ยวอาจจะมี Mark อื่นๆตามออกมาอีกเยอะเลยนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอา Mark อื่นมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะมีจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ตัวนี้เขาให้มาด้วยนะเราพลิกด้านหลังแบบนี้นี่เปิดไว้ก่อนแล้ว เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นตัวช่วยทำให้เขาบิน แล้วก็สามารถลู่ลมทำให้บินได้เร็วขึ้นเนาะ เหมือนกับ เหมือนกับเวลาเราขึ้นเครื่องบินแล้วมันมีตัว ช่วยแบบยึดลมอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เรียกว่าจริงๆเรียกว่าอะไรนะครับมันสามารถเปิดแบบนี้ได้ เนี่ยปิดก่อนนะ ก็เปิดแบบนี้ แล้วก็เปิดแบบนี้เท่มากเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาด้วยนะครับ สำหรับ figure ตัวนี้นะครับ ZDtoys Iron Man Mark หก นะครับ Dadai บอกเลยว่าต้องมีเก็บไว้เลยสำหรับใครที่ชอบ Iron Man มากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามคลิปทุกคลิปของช่อง Dadai รีวิวนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามทุกคลิปกดไลค์ให้ด้วยแถมก็ดูคลิปจนจบเลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับและยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Dadai รีวิวเหมือนเช่นเคยด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย